เคลลี่ ธนภัทรและนายชนุตรา ข่าวลือเตียงหักจับตาความสัมพันธ์ รูปคู่สุดท้ายในอินสตาแกรม สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วาเลนไทน์ที่ผ่านมา ไร้เงารูปคู่สุดหวาน หลังทั้งคู่แต่งงานกันมากว่า สาม ปี แต่เกิดข่าวลือว่าเลิกรากันแล้ว โดยมีสื่อมวลชนได้ติดต่อสอบถามไปยังคนใกล้ชิดของนักแสดงหนุ่ม ได้รับการยืนยันว่าทั้งคู่ได้แยกบ้านกันอยู่มาพักใหญ่ โดยฝ่ายชายย้ายออกมา ซึ่งตอนนี้เคลลี่ยังทำงานปกติ และอยู่ในช่วงระยะทำใจ เมื่อพร้อมเมื่อไหร่ก็จะออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานกันเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฝ่าฟันอุปสรรค ความรัก แม้อายุห่างกัน ยี่สิบเอ็ด ปี